อ่ะนะเขาใส่สวยลูกหนูต้องเก็บให้เขาหน่อย
ธรรมชาติ อันนี้อันนี้ลูกค้ามาที่หน้าร้านนะคะขออนุญาตรีวิวนะคะเดี๋ยวไปลง YouTube TikTok ให้ลูกค้าดู
ค่ะค่ะค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นแสกกลางนะคะเนี่ยพี่เขา
ยิ้มหวานๆหน่อย เอ
หน้าเด็ก้เลยอ่ะ
ยน่ารักมาก
ใช่
ไม่เหมือน
ดูแบบ
พอพอพอ
น่ารักเกินปุยมุ้ย
เจ๊ก็ใส่คืนนะเนี่ย
สวย
เขาใส่เหมือนก็ใส่เหมือนจุกอะเออ
ใช่ค่ะใส่สวยแต่จริงๆแต่
ไม่เขาเป็นคนใส่สวย
มันไม่มันแลดูคนละคนไปเลย
เออ
เขาชื่อเจ๊จุกก็ชื่อเจ๊จุกเขาชื่อคุณทองคุณนายทองสุข
เฮ้ยสีนี้ก็สวยนี่ สีนี้ก็สวย
ก็ก็เอาสีเอาสีมีสองอันนะเนี้ย
สวยจะจะวัยรุ่นหน่อย
เออวัยรุ่นหน่อย คุณนายทองสุขสวยและรวยมาก
เนี่ยดูไม่เหมือนนั่นเลยดูเป็นดูเป็นเด็กเลย
จุกได้หลายงานนะไว้งานวันโด่งงานวันเด็ก
ใช่
เนี่ย
ซื้อไว้เลยเผื่อคันคนเพื่อน
แล้วแม่มึงดูดิ
นี่
จะเอา
ที่จะบอกว่าเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวน่ะเราใส่วิกมันจะไม่หนาวหัวด้วย
สวยจริง
อ๋อ มันจะไม่หนาว
เนี่ย
เออมัน
หัว
ใช่ค่ะ
คุ้มอยู่
เหมือนแม่ไปเลยดิ
ใส่หมวกทับได้
จุกดูนี่นี่นี่
มองไม่เห็นถ้าไม่ใส่แว่น
เหมือนเหมือนยายไก่อะไรอุทัยเนี่ย
เฮ้ยสีนี้ก็สวยเอาอีกสีนะ
สวยสวย
โอ้โหเอาอีกสี่เลยไหม
ถูก
เอาอีกอะ
สามร้อยเลย
สวยสวยสวย
เอาอีกสักทีอะ
ต่อไปเขาจะไม่ลดให้เราแล้วนะ ถ้าเขาไม่มี เดี๋ยวถ้าของตกเกรดไหมเขาโทรหาเราใหม่
ไม่ค่อยอยากเจอเลยเพราะว่าแบบเสียหายมากเลยแบบว่า
เอาสีไหนดี เอาสีไหนดี ฮะ
ถ้าน้องเขาค่ะ
จะพกเอาสีไหนดี
เจ๊เอาสองสีเลยสวยเชื่อเหอะ
ฉันชอบสีนี้แต่เธอชอบแล้วเธอสวยทั้งสองเพราะเธอเป็นคนเหมาะ
สวยทั้งสอง พี่ใส่สวย
เพราะ
แต่เธอผมผมงอกอะเธอน่าจะไปปิดอยู่
เพราะเจ๊ซื้อสองอันน่ะยังยังไม่
เอาไว้ตัดผม
เอานี่ไหม
เท่าอันเดียวเลย
ถ้าผมงอกมันก็จะปิด
เออ ก็เอาสองอันเลย